ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 442 ตอน อธิษฐานลอดใต้โลงหลวงปู่สวง วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีหลวงพ่อพุธวายโม ศิษย์ผู้รับมรดกธรรมจากหลวงปู่สวง และมีความกตัญญูเป็นเลิศ เป็นเจ้าอาวาส เพราะทั้งหมดนั้นเป็นเพราะประกาศสิทธิ์ฟ้า ทำให้วัดไพรพัฒนา คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้เก็บสรีระของหลวงปู่สวง ซึ่งในอดีตที่ผ่านมา ในตอนวันที่หลวงปู่ละสังขาร วัดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ต่างก็อยากจะได้ร่างของหลวงปู่สวง จนทำให้เกิดเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ ในระหว่างที่จะนำร่างของหลวงปู่ไปไว้ที่วัดที่ได้ตกลงกัน แต่เหมือนด้วยประกาศสิทธิ์ ที่ขบวนรถที่นำร่างของหลวงปู่สวง ได้เกิดเหตุที่ไม่สามารถจะเดินทางต่อไปได้ จนต้องกลับมาที่วัดไพรพัฒนา จวบจนปัจจุบันนี้ เพื่อให้เหล่าบรรดาผู้ศรัทธาจากทั่วสารทิศ ได้เดินทางมากราบไหว้ แต่ก่อนที่จะขึ้นมณฑปเพื่อไปกราบไหว้หลวงปู่ เราควรจะชำระล้างมือของเราที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เสียก่อน เพื่อให้มือของเราบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่ทุกท่านจะลืมไม่ได้ นั่นก็คือ การลอดใต้สรีระของหลวงปู่สวงเพื่อขอพร ในระหว่างที่ลอดใต้สรีระของหลวงปู่ ขอให้ท่าน นึกถึงแต่สิ่งดีๆ และขอให้ปู่ช่วยในโรคร้ายต่างๆที่เราเป็นหรือว่าญาติพี่น้อง หรืออย่างในคลิปนี้ แม้จะอยู่กันคนละประเทศ เรามารับฟังการสัมภาษณ์ผ่านทางโทรศัพท์จากประเทศสิงคโปร์ จากน้องวลี ที่ได้จากประเทศไทยไปมีครอบครัวที่สิงคโปร์10 กว่าปีมาแล้ว ได้เล่าถึงอภินิหารในสิ่งที่เธอขอกันครับจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่อู
โอ้ โหซูเปอร์สตาร์นี่
ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษที่ค่ะ
<laughs>
โอ้ยไม่สบายด้วยแล้วก็เมื่อกี้หลับไปเลยเออเพิ่งตื่นเอ้าลืมนัดกับพี่ไว้ลืม
เหรอ คือครั้งแรกเนี่ยรู้จักกับหลวงปู่สวงได้ยังไงจากอะไรสื่อพิมพ์หรือว่า
อืมรู้จักหลวงปู่สวงได้ไง หนูอยู่บ้านจำปานวงค่ะอยู่ไม่ไกลจากวัดหลวงปู่สวง
อ๋ออยู่ศรีสะเกษเหรอ
ใช่บ้านหนูห่างจากวัดหลวงปู่สวงแค่3-4หมู่บ้านไม่ไกลอยู่จำปานวงอยู่ที่เขื่อนห้วยศาลานะคะเขื่อนใหญ่ๆอ่ะ
อืม อืม
อยู่ใกล้ๆกันจริงๆหลวงปู่สวงอยู่ก็อยู่แถวนั้นนะแต่ว่าตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่ไงหนูยังเด็กอยู่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีอยู่ค่ะเพราะว่ายังได้เหรียญหลวงปู่เก็บไว้อยู่ มีเหมือนบ้านติดกันนะคะเหมือนนับถือกันอย่างเงี้ยเขาทำงานไอ้กรมป่าไม้ใช่ไหมคะ
อืม อืม
คือกรมป่าไม้เนี่ยมีงานอะไรก็ช่างก็เหมือนจะได้ไปนู่นไปนี่แล้วหลวงปู่สวงท่านก็ทำเหรียญแจกก็เลยได้เหรียญที่แบบว่า ได้จริงๆจากไอ้หลวงปู่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ได้จากมือหลวงปู่เหรอ
ตอนนั้น น่าจะได้จากมือหลวงปู่เพราะว่าหนูเรียกแกพี่สะใภ้นะคะแต่ว่าคือนับถือกันแกกับสามีอะทำงานกรมป่าไม้แล้วกรมป่าไม้ก็จะพาไปปลูกต้นไม้แถวนู่นแถวนี้ใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะไปกับหัวหน้างานใหญ่แล้วก็ได้เหรียญมาใช่หลวงปู่ให้หัวหน้าแกหัวหน้าแกก็มาแจกลูกน้องต่อคนละอันอย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นเหรียญจากวัดไพรพัฒนาละมั้ง
ไม่ค่ะตั้งแต่ตอนรุ่นที่หลวงปู่อยู่แล้วได้ รุ่นหนูได้รุ่นแรกเลยรุ่นแรกเลยแต่หนูได้สีน้ำตาลอ่ะสีน้ำตาลแดงๆอ่ะ
เหรอ ยังเก็บไว้อยู่ไหม
เก็บไว้ค่ะหน
อ๋อู
ได้มาสามเหรียญ จริงๆตอนนั้นเขาปล่อยเช่าองค์ละ50,000 แต่ว่าหนูบูชามาเหมือนจากแกอะหนูบูชามาแค่
อุ้ย เหรอ
หมื่นเดียว
เหรอ
อ่า แล้วหนูได้มาแล้วทีนี้หนูก็แล้วมีน้องคนไทยมาเลยคนนึงแล้วนางอยากได้หนูก็เออไม่เป็นไรหรอกเราใจเนาะหนูก็เอาให้นางเลยค่ะเรื่องรุ่นแรกหนูว่าเก็บดีๆนะนี่หลวงปู่นะอะไรเงี้ยก็หายากนะเออถ้าบ้านพี่บูชาแพงนะเนี่ยเออ
อืม
หนูก็ให้น้องฟรีหนูไม่เอาตังค์หนูให้น้องฟรี
เหรอ
ใช่
อืมก็ตกลงเหรียญมีรูปถ่ายไหม
หนูไม่ได้ถ่ายอะค่ะแต่ว่า
เหรอ
อยู่นี่หนูก็มีรุ่นที่ว่าไอ้มีเข็มนาฬิกานั่นแหละค่ะรุ่นที่ว่าแจกอยู่ที่ไอ้ขุขันนะคะ
เข็มนาฬิกา
รุ่น ใช่รุ่นที่มี หลวงปู่นั่งแล้วมีเข็มนาฬิกานะคะข้างหลังน่ะที่นั่งชันเข่าใช่ไหมใช่แล้วก็มีเหรียญ
เหรอ อ๋อ
แต่ว่าเหรียญรุ่นแรกอะหนูได้มาสองรุ่นหนูได้มาเอ้ยหนูได้มาสามหนูได้มาสามหนูได้มาสามแล้วหนูเก็บไว้สองแล้วหนูให้น้องคนไทยมาเลยคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
พอกลับไปเนี้ยก็ ใครที่ขออะไรก็สมปรารถนานะคะ จริงๆแล้วแต่คนศรัทธาเนาะจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ตอนหนูได้เห็น หลวงปู่คือหนูโตแล้วแล้วหลวงปู่ท่านเสียแล้วมาอยู่วัดไพรพัฒนาแล้วเนี่ยแต่ว่า
อืม
ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ล่ะหนูยังเด็กหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยใช่แล้วทีนี้ตอนนั้นอ่ะแม่หนูไม่สบายมาก
อืม
ไอ้เรื่องจากแรกที่หนูศรัทธาเนาะแม่หนูไม่สบายมากหนูก็เอ๊ะ ทำไงว่าเออเดี๋ยวพาแม่ไปไหว้หนูเอาแม่ไปรักษา ประมาณ4 ปีแต่ว่าเหมือนบ้านเราเนาะเป็นอะไรก็ไปรักษานู่นรักษาอะไรทางโลกบ้างทางธรรมบ้างอะไรเงี้ยอืม
อ๋อ พวกหมอธรรมใช่ไหม
ใช่ใช่หมอทำหมออะไรก็รักษาหลายหมอค่ะหมอเหมือนหมอโรงพยาบาลก็ไป
เหรอ
แต่ไม่หายก็เสียเงินเยอะ อ่ะหนูก็ทำยังไงวะหนูก็ว่าหนูศรัทธาหลวงปู่แหละหนูก็เลยกลับไปบ้านหนูก็เลยพาแม่หนูไปหนูไม่ทำอะไรเยอะหนูก็ จัดอาหารถวายเพลตอนเช้าแล้วค่ะแค่5 ชุดก็นิมนต์พระท่านมา5
อืม
องค์นั่นแหละอยู่ตรงไออยู่ตรงไอตรงกุฏิเก่าหลวงปู่ที่ว่าหลวงปู่ที่ว่าไว้ลงศพหลวงปู่นะคะ
อ๋อเป็นศาลาไม้เออ
ตรงนั้น ศาลาไม้ใช่ แล้วหนูก็เอาบูชาพระพุทธรูปนี่แหละค่ะไอ้ประจำวันเกิดของแม่กับของหนูไปนี่แหละก็ไปทำแค่นั้นเองแล้วไอ้พระอาจารย์ท่านก็สวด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 ให้แล้วแม่ก็จากที่เคยพาแม่ไปรักษานะจากแม่หนูแบบเหมือนจะไม่ไหวแล้วเดินอะไรก็ไม่ได้
อืม อืม
จากนั้นหนูไม่ได้พาแม่ไปรักษาที่ไหนเลยค่ะแล้ว
อืม
พอไอ้ถวายเพลอะไรเสร็จใช่ไหมก็พาแม่ไปลอดลงศพใต้หลวงปู่เนาะก็บอกปู่เอ้ยขอให้แม่หายนะบอกแม่ตั้งใจเอานะขอหลวงปู่นะอะไรเงี้ย
อืม
หนูก็บอกแม่ใช่ไหมนั่นแหละแล้ว
ถึงแม้เธอจะอยู่กับแม่คนละสถานที่ คนละประเทศ แต่เสียงที่เธอวิงวอนขอให้ปู่ช่วยรักษาในอาการป่วยของผู้เป็นแม่ ที่ตระเวนหาทั้งหมอปัจจุบัน หมอพื้นบ้านหมอธรรม ต้องหมดเงินหมดทองไปเป็นจำนวนมาก น้องวลีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลวงปู่สวงคงเมตตาเธอ ให้แม่ของเธอหายเป็นปกติ เราจะมาติดตามกันในคลิปหน้าครับ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ